เครื่องมือชุดนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัดปัตตานีอำเภอโคกโพนะครับ ในชุด ที่จะเดินทางวันนี้จะมี แท่น ตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงนะครับ แท่นตัวนี้จะปรับขนาดความสูงต่ำได้นะครับ สำหรับข้อเหวี่ยงรุ่นใหม่ๆที่ซ้ายกับขวา ขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับถ้าวางแล้วมันจะเอียงนี่จะปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ ขยายออกข้างได้นะครับ แท่นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไว้วางกับชุดไดอัลเกจนะครับ ที่เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดตรงนี้ก็ใช้วัด ไอ้แขนข้อเหวี่ยงได้เลยครับ นี่คือขาตั้งไดอัลเกจกับไดอัลเกจนะครับ ครับ แล้วก็มีชุดตีหลอดวาล์วนะครับ ตีหลอดวาล์วเข้าหลอดวาล์วออกนะครับ แกน สี่จุดห้า กับแกน ห้า มิลใช้ตีเข้าตีออกนะครับ แล้วก็มีชุดเจียบ่าวาล์วปาดบ่าวาล์วนี่จะเป็นชุดกลางนะครับ จะเป็นชุดกลาง ถ้าชุดใหญ่จะถึงจะมีมีดปาดถึง สามสิบสี่ มิลนะครับ แต่ในชุดกลางจะเป็นมีดปาดถึงแค่ มีดปาด สี่สิบห้า องศากับ ห้าสิบแปด องศาถึงแค่ สามสิบ มิลนะครับ ก็มีด เล็กสุดก็คือ ยี่สิบสอง มิลนะครับ แล้วก็หินเพชรเก็บละเอียดนะครับ แล้วก็แกนเจียให้ไปจะมีแกน สี่จุดห้า กับ ห้า มิลนะครับ แกนเจียที่ใช้กับชุด หินเพชร แล้วก็มีดปาดกลมเลยนะครับ ส่วนแกนปาด แกนปาดบ่าวาล์วจะมีขนาด สี่จุดห้า กับ ห้า มิลนะครับ แกนปาดใช้ปาดบ่าวาล์วนะครับ แล้วก็ มีมีดหน้าตรงเอาไว้ปาดบ่าด้านบนนะครับ แล้วก็มีดคว้านรูในเอาไว้คว้านรูในของบ่าให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ คว้านเก็บเขม่าแล้วก็คว้านจากโต ยี่สิบ มิลให้เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มิลได้นะครับ ตอนนี้ใช้ มือ ปาดได้เลยนะครับ ใช้แกน นะครับ หรือว่าจะใช้กับสว่านแท่นกับมิลลิ่งก็ได้นะครับ แกนตัวนี้จับได้เลยครับ ครับ จะเดินทางวันนี้นะครับของลูกค้าจังหวัดปัตตานีนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ